รายการ ECO Home
สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้นะคะโลกร้อนขึ้นมากเลยค่ะทำให้หลายๆบ้านนะคะต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ทั้งวันค่ะแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายค่าไฟในแต่ละเดือนเนี่ยสูงขึ้นมากเลยนะคะเลยมีการคิดค้นนวัตกรรมค่ะเพื่อช่วยประหยัดพลังงานและลดการใช้พลังงานในบ้านเพื่อแก้ปัญหาบ้านร้อนที่หลายคนหนักใจค่ะ หลักการคือการนำเอาความร้อนออกจากตัวบ้านโดยปกติอากาศร้อนจะลอยตัวสูงขึ้นจึงควรระบายออกทางหลังคา และมีช่องเปิดเพื่อให้อากาศที่เย็นกว่าเข้ามาแทนที่ อย่างเช่นนวัตกรรมระบบการทำงานอัตโนมัติของอุปกรณ์ที่ติดตั้งตามตำแหน่งต่างๆของบ้านค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ประกอบไปด้วยช่องเติมอากาศติดผนังทำหน้าที่เติมอากาศใหม่เข้าสู่ตัวบ้าน ชุดระบายอากาศฝ้าเพดานช่วยเร่งการระบายอากาศภายในบ้านเข้าสู่โถงหลังคา ชุดกระเบื้องระบายความร้อนในโถงหลังคาช่วยเร่งระบายอากาศภายในโถงหลังคาออกสู่นอกตัวบ้านเพื่อระบายความร้อน นวัตกรรมที่ช่วยให้อุณหภูมิภายในบ้านเย็นลงยังไม่หมดนะคะ ยังมี Solar Roof Ventilator หรือชุดพัดลมระบายความร้อนออกจากใต้หลังคาด้วยไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ ดีจังเลยนะคะ คลายร้อนให้บ้านด้วยพลังงานสะอาดแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านประหยัดพลังงานนะคะ สามารถรอดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะทาง www.youngarchecohome.com พร้อมเมื่อไหร่เราจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ สวัสดีค่ะ